ไพลินขึ้นไปหาหมู่ไหม เป็นหมู่เจ้าของดิเนี่ย ขึ้นไปหาหมู่แล้ว พี่น้อง ควายพ่อใหญ่แสน ขึ้นมาเร็ว มื้อนี้เพิ่นปล่อยไปแต่เช้า นี่ยามมื้อแลงมันขึ้นมาเอง แต่แม่ใหญ่ๆ แต่แม่ใหญ่ๆ ตอนนี้ พากันขึ้นมาเร็วแท้ หือ อันพุ้น ไพลิน ขึ้นไปหาหมู่เลย หมู่อยู่พุ้น หมู่อยู่พุ้น พุ้นพี่น้องหมู่ เพิ่นมายามหมู่ พี่น้องมาเบิ่งหมู่ควาย อัน มันงู มันหัวแต่งูขึ้นมา อันควายพ่อใหญ่แสน มีแต่แม่ไข่พี่น้อง มีแต่แม่ไข่ท้องอึ้งลึงอยู่ ใกล้สิออกแล้ว มันมาถมกันพอดี ไคอยู่มันบ่ซิดกันพี่น้อง มันอยู่นำกันดีอยู่ ทางพุ้นก็สิกินขึ้นไปพุ้นล่ะ กินขึ้นไปบ้านหัวนาคำพุ้นล่ะ อันนี้ก็สิกินไปทางบ้านน้อย ข้ามห้วยไปทางบ้านน้อย เพิ่นอยู่คูห้วย แต่เพิ่น อีเฒ่ามาแล้ว อีเฒ่า อีเฒ่าพ่อใหญ่แสน เข้าโค้ง มื้อนี้บ่เห็นอันบัก บักดอน แต่มื้อนี้บักดอนไปทางใดบุ อยู่ดีดีพี่น้อง เบิ่งเหลี่ยมยุบๆ อยู่ แล้วพี่น้องควายสองหมู่ มาพ้อกัน มาถมกันยามแลง เฮาก็เลยนั่งเบิ่งจักคราว คาว่ามันอยู่ดี จักหน่อยจั่งสิเอาขึ้นเมือ มันกินอิ่มๆ ก่อนเด้อ เบิ่ง เบิ่งดีดีพี่น้อง เบิ่งดีๆ สำหรับควายมันบ่แงงเนาะ เบิ่งดี อีกหมู่หนึ่งมันขึ้นเมือบ้านแล้ว มันย่าง พากัน พากันย่างขึ้นเมือบ้านแล้วหมู่หนึ่ง นี่เหลือสองหมู่บัดนี้